สวัสดีค่ะแฟนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเรื่องเล่าออนไลน์อีกแล้วนะคะ ช่องยี่โถสตอรี่ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องน้องชายคุณอาใหญ่จังนะคะ ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อมิว อายุ 22 ย่าง 23 ปีค่ะ เพิ่งจะเรียนจบปริญญามา มิวมีแฟนแล้วนะคะ ชื่อวิน แต่เราไม่เคยมีอะไรกัน เราคบกันด้วยความบริสุทธิ์ใจ จนเรียนจบ วินก็ต้องบินไปฝึกงานกับญาติที่สหรัฐ วินเขาต้องไปฝึกงาน1 ปีค่ะ อันที่จริง ครอบครัววินรวยมาก แม่ของวินไม่ค่อยชอบมิว เลยจับวินแยกออกจากมิวค่ะ แต่ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกลมาก มีแอปหลายแอปที่ทำให้เราสามารถคุยกันเห็นหน้าได้ มิวเลยไม่คิดมากค่ะ ช่วงแรกๆที่วินไป เราคุยกันเกือบทุกวัน ก็พอได้หายเหงาบ้างค่ะ หลังจากที่วินไปฝึกงานได้1 เดือน คุณพ่อของมิวก็ได้ฝากงานให้มิวกับเพื่อนของคุณพ่อค่ะ เป็นงานทั่วไป ทำบัญชี เลขา ขายสินค้าหน้าร้าน ทำความสะอาด จะว่าไปก็ในบริษัทมีมิวแค่คนเดียวนี่คะ ได้ข่าวว่ากำลังรับสมัครมาอีกคน แต่ก็ยังไม่มีใครมาสมัครค่ะ หนูขอเรียกเพื่อนของคุณพ่อว่าคุณอารามก็แล้วกันนะคะ คุณอารามเป็นผู้ชายที่จัดว่าดูดีมากค่ะ ถึงอายุจะ 44 ปีเท่าพ่อของมิว แต่ก็ดูดีกว่าพ่อของมิวมาก อาจจะเพราะคุณอารามเป็นคนแต่งตัว รู้จักดูแลตัวเอง และชอบออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ เลยทำให้คุณอารามดูดีมาก งานของมิวจะว่าสบายก็สบายนะคะ จะว่ายากและเหนื่อยก็ว่า ก็ไปอีกแบบค่ะ แต่โดยรวม มิวชอบค่ะ ตั้งแต่มิวเริ่มทำงาน วินก็ค่อยๆหายไป ไม่ค่อยโทรมา โทรไปก็ไม่รับสาย หนักเข้า หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้อีก หนูแอบเสียใจอยู่คนเดียวเงียบๆ แต่ก็ไม่พ้นสายตาของคุณอารามอยู่ดี คุณอารามจึงชวนหนูพูดคุย และพาออกไปทานข้าว ดูหนัง ทุกๆครั้งที่หนูดูซึมๆ คุณอารามก็จะชวนพูดคุย จนหนูต้องยิ้มและหัวเราะทุกทีไป ช่วงนี้งานมีเข้ามามาก หนูต้องอยู่ทำโอทีและช่วยคุณอารามจัดสินค้าใส่รถ เพื่อนำไปส่งให้ลูกค้าตามออเดอร์ และแล้วงานหนูก็เบาลง เมื่อคุณอารามได้คนงานมาเพิ่ม2คน เป็นผู้ชาย1คนและผู้หญิง1คน ชื่อหน่อยกับชื่อเสก หน่อยจะมาช่วยมิวทำความสะอาดและพิมพ์งานออเดอร์ ส่วนเสกก็จะช่วยในการขายและยกสินค้า ขับรถนำไปส่งให้กับลูกค้าตามใบสั่ง มิวทำงานอย่างมีความสุขมากค่ะ วันนี้คุณอารามบอกว่าจะขอไปทานข้าวที่บ้านมิวด้วย ให้มิวติดรถคุณอารามกลับพร้อมกันเลย มิวก็ไม่ว่าอะไร เพราะยังไงมิวก็ต้องกลับบ้านอยู่แล้ว เมื่อมาถึงบ้าน คุณพ่อได้จัดเตรียมอาหาร เครื่องดื่ม กับแกล้มเอาไว้แล้ว สงสัยว่าจะโทรหากันล่วงหน้าแล้ว มิวปล่อยให้คุณพ่อกับคุณอารามได้ดื่มกินกัน ส่วนตัวมิวขอออกไปเดินซื้อเครื่องสำอางและเสื้อผ้าที่ตลาดนัดใกล้บ้าน มิวกลับเข้ามาที่บ้านเกือบ4 ทุ่ม ยังเห็นคุณอารามดื่มอยู่ หน้าแดงนิดๆ ดูแล้วก็น่ารักดีค่ะ ก็นานๆทีมิวจะได้เห็นคุณอารามหน้าแดง ปกติเห็นแต่นั่งหน้าเคร่งขรึมทำงาน คุณพ่อไปไหนคะ อ้อ เห็นบอกว่าไฟที่บริษัทมีปัญหา เจ้านายโทรตามให้ไปดูด่วนน่ะ อ๋อ เหรอคะ แล้วเราไปซื้อของได้อะไรมาบ้าง ก็มีเครื่องสำอาง ลิปสติก เสื้อ 2-3 ตัวค่ะ มิวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ พูดจบหนูก็เดินเข้าบ้านไป และเดินขึ้นชั้น2ของบ้าน วันนี้น้ำไม่ค่อยไหล มิวจึงต้องมาอาบน้ำข้างล่าง เมื่ออาบน้ำเสร็จ มิวจึงออกมาจากห้องน้ำ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่คุณอารามกำลังจะผลักประตูเพื่อเปิดออก จังหวะนั้นมือของคุณอารามก็มาจับโดนเข้ากับปทุมฐานของมิวพอดี มิวตกใจ ดูคุณอาก็ตกใจ แต่ในความตกใจ มันกลับมีกระแสไฟฟ้าบางอย่างเกิดขึ้น แต่คุณอารามก็ไม่ได้สานต่อหรือทำอะไร มิวจึงปลีกตัวขึ้นห้องไป และลงมาอีกทีเมื่อแต่งตัวเสร็จ คุณอารามจึงขอตัวกลับ มิวจึงปิดบ้าน ปิดไฟขึ้นนอน เช้าวันรุ่งขึ้น มิวไปทำงานตามปกติ วันนี้งานที่ร้านยุ่งมาก ยุ่งจนถึงเวลาเลิกงาน ออฟฟิศที่ มิวทำงานอยู่จะมี3ชั้น วันนี้คุณอารามไม่ค่อยสบาย จึงโทรลงมาสั่งมิวให้ซื้อข้าวต้มขึ้นไปให้ คุณอารามอยู่ที่นี่และพักที่นี่ค่ะ เป็นทั้งบริษัทและเป็นทั้งที่พัก ฉันออกไปหาซื้อข้าวต้มหมูให้คุณอาราม กลับมาถึงที่ร้าน หน่อยและเสกก็ได้ล็อกประตูกลับบ้านไปแล้ว ฉันจึงเปิดประตูเข้าไปด้านในและล็อกประตูด้านหน้า เดินขึ้นไปที่ชั้น3 บนนี้จะแยกเป็นห้องครัว ห้องนั่งเล่นและห้องนอน ฉันเทข้าวต้มใส่ชาม และเคาะประตูเรียกคุณอาราม แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ มิวจึงถือวิสาสะเปิดประตูเข้าไปดู และก็ได้เห็นคุณอาราม นอนขดอยู่ใต้ผ้าห่ม มิวเดินเข้าไปสะกิดเบาๆ คุณอาคะ คุณอา พร้อมกับเอามืออังหน้าผาก มิวเหรอ ค่ะ ลุกมาทานข้าวต้มก่อนนะคะ จะได้กินยา เดี๋ยวมิวจะเช็ดตัวให้ คุณอาจะได้สบายตัว มิวไปยกชามข้าวต้มออกเข้ามาให้คุณอา และคุณอากินจนหมด มิวเก็บจานลงมาล้างเรียบร้อย และเอาน้ำใส่กะละมัง พร้อมกับผ้าเช็ดตัว เข้าไปหาคุณอารามอีกครั้ง และมิวก็เช็ดตัวให้กับคุณอาราม มิวเกิดอาการแปลกๆขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ใจของมิวสั่นวิววิว สมองเริ่มจินตนาการ ภายใต้ผ้าห่มนั่นจะมีอะไรนะ ทำไมคุณอารามกล้ามแน่นขนาดนี้ ดูซิกแพคสิ โอ้ย วัยรุ่นยังอายเลย ไร้ไขมันส่วนเกิน ไม่รู้ มิวคิดไปถึงไหน ที่รู้ๆตอนนี้ มือของมิวเจอเข้ากับอะไรบางอย่าง อะไรที่มิวยังไม่เคยเจอ แต่เพื่อนของมิวเคยมาเล่าให้ฟัง มิวจะเรียกแทนอะไรบางอย่างนั่นว่า น้องชายแล้วกันนะคะ มิวรู้สึกหน้าแดงและมือไม้สั่นไปหมดเลยค่ะ เมื่อเช็ดตัวให้คุณอาราม คุณอาคะ หืม ทำไมน้องชายคุณอาใหญ่จังคะ ปลุกแล้วก็รับผิดชอบด้วยล่ะ กล่อมมันนอนด้วย ทำยังไงคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง คุณอารามก็สอนวิธีกล่อมน้องชายของคุณอาให้นอนหลับ คุณอาคะ คุณอา คุณอาคะ หนูเรียกชื่อคุณอาทั้งคืน ดูเหมือนอาการไข้ของคุณอารามจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ คุณอารามเล่าให้มิวฟังว่า คุณอาแอบรักหนูมาได้2 ปีแล้ว และได้สู่ขอมิวกับคุณพ่อไว้ล่วงหน้าแล้ว คุณพ่อเปิดโอกาสให้มิวได้ใกล้ชิดกับคุณอาราม และคุณอารามก็เข้ามาในวันที่มิวกำลังอกหักด้วย คุณอาทั้งรักทั้งเอาใจใส่ ดูแล จนมิวเผลอใจไปรักคุณอาตอนไหนก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าตอนนี้มิวรักคุณอารามมาก มากถึงมากที่สุด เราสองคนอยู่ด้วยกันตลอดทั้งวันทั้งคืน พอผ่านไปได้1 เดือน คุณอารามก็จัดงานแต่งงานใหญ่โต ระหว่างเราสองคน และแล้วจากคุณอารามก็กลายมาเป็นคุณสามีที่รักอย่างสุดหัวใจ จบแล้วนะคะ เรื่องน้องชายคุณอาใหญ่จัง ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ